สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับขอบคุณนะครับที่รับชมเป็นกำลังใจครับผม มื้อนี้ก็ยังอยู่ในสวนหญ้าครับแต่ว่าท้ายเปิดให้เบิ่งทุเรียนเพิ่นที่ปลูกในสวนหญ้าก่อนนะครับ ซึ่งก็ได้เก็บผลผลิตมาหลายรอบแล้วนะครับ เป็นของคุณพ่อแผนเพิ่นนะครับ ถือว่าก็ได้ผลเลยละครับได้ผลดีเลยละครับผม ติดหมากติดหน่วยให้ได้เก็บ ผลผลิตมาแล้วหลายรอบเนาะครับ อ่ะยืนยันว่าปลูกในสวนหญ้าได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ประเด็นเนื้อหาสาระที่จะแนะนำเนาะครับ จะมีเรื่องใดแน่เนาะครับผม ติดตามครับประเด็นประเด็นเนื้อหาสาระจะมาแนะนำมีอยู่สองเรื่องนะครับมื้อนี้คือหญ้าที่ขึ้นปล้องนะครับวิธีแก้ไขที่ดีเลยแหละครับคือวิธีใดนะครับจะแนะนำให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ถ้าหญ้าขึ้นคอขึ้นปล้องมันก็หมายถึงว่ารอบผลผลิตรอบต่อไปมันจะ อ่าช้าลงนะครับ วิธีที่จะดีที่สุดนะครับคืออย่างนะครับ อย่างที่สองนะครับอาชีพกรผมเพชรนั่นคือว่านะครับ เพิ่นบ่ค่อยเปลี่ยนต่อพันธุ์กันนะครับในพื้นที่มันกว้างคอยดูแลจัดการเอานะครับแต่ว่าเหนือบาโกแรงนะครับ หญ้าขึ้นโค่นประมาณใดนะครับ เพิ่นจะสิเปลี่ยนออกซึ่งสวนนี้เพิ่นจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะได้วิธีใดมาทดแทนในการ เอาตอเก่าออกแล้วก็เอาตอที่ขึ้นโค่นออกนะครับ เฮ็ดวิธีใดให้ได้หญ้าอ่าตอใหม่ มาปลูกนะครับ เอาเป็นเรื่องของ อ่าวิธีป้องกันที่ดีที่สุดของหญ้าที่ อ่าขึ้นคอนะครับผม หญ้าที่ขึ้นคอ หญ้าที่ขึ้นคอขึ้นปล้องนะครับ มันจะต้องเป็นหญ้าที่มีอายุ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าปกติรอบของกินนี่เนี่ยมันก็จะอยู่ อ่าเจียวได้ตั้งแต่ อ่าสิบสี่มื้อถึงยี่สิบห้ามื้อนะครับผม สิบสี่ถึงยี่สิบห้าวัน แต่ถ้าเลยนั่นไปนะครับ เดือนนึงขึ้นไปก็จะเริ่ม ขึ้นคอขึ้นปล้องนะครับนั่นก็หมายความว่า วิธีแก้ไขที่ดีที่สุด ก็คือต้องตัดให้ทันรอบผลผลิตเพิ่นนะครับตัดให้ทันรอบผลผลิตของหญ้านะครับ อ่า หมายความว่าต้องตัด หญ้าที่มีอายุต่ำลงมานะครับ อ่าสิบสี่สิบห้าบ่มีปัญหาครับผม ยังบ่ขึ้นคอขึ้นปล้องนะครับ ถ้าเลยนั่นขึ้นไปนะครับประมาณ อ่าเดือนหนึ่งนะครับ สองเดือนนั่นจะพบปัญหาหญ้าขึ้นคอขึ้นปล้องนะครับผม รวมมาถึงฤดูที่ทำให้หญ้าขึ้นคอขึ้นป้อง อ่าได้เร็วก็คือฤดูฝนนี่แหละครับฤดูฝนที่ผมถ่ายทำนะครับ จะขึ้นได้เร็วมากเพราะว่า อ่าปัจจัยแวดล้อมนะครับคือหนึ่ง อ่าอยู่นี่นะครับแนะนำว่าเพิ่น ทำเป็นการค้าขายนะครับทำเป็นการค้าขายเมื่อมาถึงฤดูฝนนะครับผมหญ้าจากทางธรรมชาติเยอะขึ้นนะครับ ลูกค้าที่เคยเข้ามาซื้อออเดอร์ที่เข้ามาก็จะลดลงอ่าทำให้หญ้าแถวนี้ขายออกยากนะครับฤดูนี้ขายออกยากครับผม ต่างกับฤดูแล้งซึ่งจะไม่พบปัญหาแล้งกับหนาวจะไม่พบปัญหา หญ้าขึ้นคอขึ้นป้องนะครับผม เอามาเบิ่งลักษณะหญ้าที่บ่ขึ้นคอขึ้นป้องนะครับผม ก็คือว่าเพิ่นเกี่ยวทันรอบผลผลิตนั่นแหละครับนี่จะบ่มีขอมีป้องนะครับก่อนนี่ครับผมจะมีแต่หญ้าอ่อนทั้งนั้นนะครับบ่พบขอพบป้อง อ่านะครับ นี่คือ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้อ่าเกี่ยวบ่ทัน มันก็จะขึ้นคอขึ้นป้องนะครับฉะนั้นวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดนั่นก็คือเกี่ยวให้ทันรอบผลผลิตนะครับ เกี่ยวให้ทันรอบผลผลิต เพราะว่าถ้าเขาเกี่ยวบ่ทันนะครับ เกี่ยวบ่ทันรอบผลผลิตนี่ ข้อเสียก็คือนะครับ หญ้าที่ขึ้นคอขึ้นป้องนะครับ ก็จะตายลงไปนะครับจะตายลงไปแต่จะไปทดแทนโดยต้นไม้ขึ้นมานะครับทดแทนโดยต้นไม้ขึ้นมาดังหลายๆทีที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ นี่คือหญ้าที่เกี่ยวได้รอบนะครับเพิ่นจะแท่งตรงขึ้นมาทันทีจากลำต้นนะครับผม ถ้าหญ้าขึ้นคอขึ้นป้องก็จะแท่ง ต้นไม้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะทำให้ผลผลิต ล่าช้านะครับผม อืมข้อเสียส่งผลออกมาอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ผลผลิตล่าช้านะครับ ซึ่งก็บ่ส่งผลดีแก่ผู้เพิ่นเฮ็ดขายแหละครับเพราะมันจะมีฤดูที่ขายดีเนาะครับเนาะ ฉะนั้นก็วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือเกี่ยวให้ทันรอบผลผลิตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนที่ผมแนะนำ <laughs> ก็จะยากกันแน่อยู่นะครับมันมีหลายเจ้าหลายสวนในพื้นที่นะครับผม อืมนี่คือส่วนแรกของวิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไข อ่าหญ้าขึ้นคอขึ้นป้องนะครับ ก็คือเกี่ยวให้ทันรอบผลผลิต อ่าบางสวนนะครับถึงกับช่วงนี้ อ่าบ่ได้ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเลยนะครับปล่อยแบบธรรมชาติหญ้าพวกนี้สังเกตผมสังเกตนะครับ ถูกน้ำฝนนี่ครับเป็นหญ้ามักน้ำฝนนะครับ หญ้ามักน้ำฝนครับจะยืดจะเลื่อนเติบโตได้เร็วมากครับผม สังเกตจาก ข้างทางแน่หรือในสวนของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกนะครับจะเลื่อนเติบโตได้เร็วมากๆครับ อ่าเคลียร์เนาะครับเนาะการที่ ขจัดปัญหาหญ้าขึ้นพอขึ้นป้องก็คือเจียวให้ทันรอบผลผลิตนั่นแหละครับดีที่สุดนะครับ ถ้าเฮาเจียวบ่ทันรอบก็ดังผมแนะนำละ รอบผลผลิตรอบต่อไปมันจะช้า อ่าต่อไปให้ไปตามเบิ่งว่านะครับ หญ้านะครับขึ้นโค่นนะครับ ขึ้นโค่นมากๆนะครับ ผม ประมาณใดเพิ่นจังสิเปลี่ยนออกนะครับ ติดตามครับนำมาเรื่อยๆครับผม อ่าทุเรียนเนี่ยเงาะเนี่ยครับเพิ่นปลูกไว้ในพื้นที่เนาะครับเนาะ ตามครับนี่ด้านหน้าเพิ่นจะเอาออกแล้วนะครับเพิ่นจะเอาออกแล้ว ใส่งานมายาวนานหลายปีนะครับ นะนะครับ เพิ่นเริ่มรื้อถอนออกจากพื้นที่เลยนะครับเด้อ เอามาเบิ่งครับ นี่คือขึ้นโคนอย่างหนักเลยครับผม <laughs> ใส่งานมาโดนครับ ใส่งานมายาวนานนี่เพิ่นจะโละแล้วครับเพิ่นจะโละแล้วนะครับ จะโละแล้ว อืมมันแตก ไปคนละทิศละทางเลยครับช่วงนี้ อ่าอันนี้นะครับ ข้อเสียที่ จะแนะนำนะครับ พวกมาถึงว่าเป็นอย่างจังต้องเปลี่ยนออกนะครับผม ในหญ้าที่ขึ้นโค่นหนักๆนะครับ เกิดจากอายุหญ้านะครับ ใส่งานเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับหญ้าชนิดนี้นะครับ ปลูกนะครับ อายุเพิ่นนะก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีขึ้นห้าปีอ่า บางสวนผมทายเจ็ดแปดปีก็ยังว่าถือถือว่าใส่งานได้ดีนะครับ แต่นี่แปลงที่ผมทายทำนะครับ ร่วมยี่สิบปีนะครับ การจะเปลี่ยนออกก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของสวนเพิ่นจะเบิ่ง ถามว่าบ่เปลี่ยนได้บ่ก็ได้นะครับบ่เปลี่ยนก็ได้ อ่าเพิ่นก็ยังเกิดให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าข้อเสียที่ตามมานะครับ ก็คือ ค่อนข้างจะดูแลยากนะครับดูแลยากผลผลิตช้านะครับ เป็นอย่างจังวางสั่นนะครับผม พอหญ้าที่มีอายุเยอะนะครับผมเขาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยก็ต้องให้ในปริมาณที่เยอะกว่าหญ้าพวกที่ มีอายุประมาณปีหนึ่งถึงห้าปีนะครับ อ่าเทียบเท่าไรหนึ่งเคยให้หมู่เพิ่นให้อยู่ถ้าเป็นหญ้าอายุต่ำนะครับหมู่เพิ่นให้อยู่ ฝุ่นขี้ไก่อยู่สามสิบสอบนะครับของเฮาอาจจะเป็นสี่สิบสอบอ่าปุ๋ยยูเรียสิเคยให้อยู่อ่า อ่าสองกิโลก็อาจจะเพิ่มเป็นสามกิโลในหญ้าที่อ่าขึ้นโค่นหนักๆแบบนี้นะครับซึ่งมันก็พ่วงมาถึงอ่ารอบผลผลิตที่ จะตามมารอบต่อไปมันจะช้าลงนะครับผมช้าลงครับ อ่าดังที่ผมบอกมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของสวนนะครับว่าเพิ่นสิจัดการเปลี่ยนบ่นะครับ นี่นะครับขึ้นโค่น ขึ้นโพ่นครับ <laughs> ขึ้นใหญ่แห้งเลยครับผมเห็นบ่ นะครับ อืม นี่ครับ ขึ้นเป็นอ่าเงาใหญ่เกินไปนะครับให้ฝุ่นให้ปุ๋ยก็ยากครับ อืม ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยยากนะครับ ให้แกมาตกข้างอยู่แถวนี้นะครับ ว่าจะผ่านลงลากลงยังไปได้ก็ ยากอยู่นะครับยากอยู่ อืมแห้งคักครับผม นี่นะครับ สาเหตุที่เพิ่นต้องเปลี่ยน อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากรอบผลผลิตซ่าแล้วนะครับ กับพ่วงมาถึง ไม่ทันตลาดที่ต้องการในฤดูที่ อ่าหญ้าขายดีนะครับ หมายถึงว่า มันจะมีช่วงที่หญ้าขายดีคือหน้าแล้งนะครับผม อืมถ้าหญ้าเฮาโตซ่าก็หมายถึงรายได้ที่เข้ามา ให้เจ้าของสวนก็จะลดลงไปเด้อครับ ฉะนั้นเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนออกมันบ่ทันหมู่นั่นแหละครับหมู่เพิ่น เออเร่งสมมุติว่าเพิ่นได้เกี่ยวสิบห้ามื้อของเฮา สัวสิมาใหญ่ทันเพิ่นหรือว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องการดูแลเรื่องค่าฝุ่นค่าปุ๋ยก็อาจจะสูงกว่าเพิ่นนะครับฉะนั้นเมื่อเจ้าของสวนเพิ่น วิเคราะห์แล้วนะครับเพิ่นก็จะ จัดการ เปลี่ยนตอพันธุ์ใหม่ นำตอพันธุ์เก่าออกแล้วก็มาปลูกทดแทนใหม่นะครับผม อีกอย่างหนึ่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่เป็นปัญหาเล็กน้อยครับผม ผลผลิตจะยากเนี่ยนะครับเพราะว่ามันขึ้นมามันรวบยากนะครับยามเจียวเพิ่นว่านะครับสอบตมันจะเจียวซ่านะครับมันจะเจียวได้ซ่ามันจะรวบเป็นกำเป็นมัดนี่ก็ อ่าซ่าก็พวกหญ้าที่มีอายุหน่อยนะครับ พวกนั้นยังจะ อ่าส่งผลผลิตขึ้นมาแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะครับนี่ถ้าแบบนี้ก็เจียวยากแน่ครับผมถ้าเป็นหญ้าขึ้นโค่นหนักๆนะครับผม ต่อไปมาตามวิธีที่จะแก้ไข ของหญ้าที่ผมทายอยู่ถ้าขึ้นโค่นหนักๆชุดนี้นะครับ มีได้หลายแบบนะครับผมมีได้หลายแบบ อ่าเอาวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีแรกก็ต้องมองมาถึงพื้นที่ถ้าเป็นของเจ้าของหรือว่าถ้าของอ่าพี่น้องนำกันมีนะครับต่อที่ อ่าอายุบ่เยอะมีความสมบูรณ์อยู่เพิ่นก็จะไปขอแบ่งกันมาหรือถ้ามีในแปลงเพิ่น ในสวนเพิ่นเพิ่นก็จะเอาคัดเลือกเอาแบบนี้นะครับ ไปทดแทนส่วนที่เอาออกไปนะครับ แบ่งต่อพันธุ์เขาเอิ้นนะครับแบ่งต่อพันธุ์จากสวนเฮาไปปลูกทดแทนนะครับ อ่านี่ยังยังแปลงนี้ยังถือว่าสมบูรณ์ครับ เป็นแท่งขึ้นตรงๆเลยนะครับแท่งขึ้นกับต้น อันนี้มันก็มันอยู่แค่ว่าเฮาเจียวให้ทันรอบผลผลิตนะครับถ้าเจียวทันก็ปัญหาการหญ้าขึ้นคอขึ้นป้องก็น้อยลงนะครับมีก็มีน้อยนะครับผม อย่างที่สองนะครับ ถ้าหาบ่ได้ก็จำเป็นต้องเพาะ เมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ ทำการเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่เพื่อมาปลูกทดแทนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอแหน่จักหน่อยนะครับมันโอ้คืองามแต่ละครับนี่เป็นแปลงที่เพิ่นเพาะไว้ นะครับต้องรอในจักหน่อยนะครับผม รอให้ตัวนี้เหมาะสมในการนำไปปลูกนะครับ ก็จะแบ่งชุดนี้ไปปลูก ทดแทนในพื้นที่ที่เอาตอเก่าออกนะครับผม อ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ หวังว่าสิเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้ศึกษาเพื่อเป็น แนวทาง นะครับในสวนที่มืออาชีพเพิ่นทำกันอยู่ ในการ แก้ไขปัญหาเรื่องหญ้าขึ้นข้อขึ้นปล้องนะครับก็คือเกี่ยวให้ทันรอผลผลิตแล้วถ้า หญ้าขึ้นโคนมากๆนะครับผลผลิตก็จะช้าลงนะครับ บ่ทันตลาดในช่วงที่หญ้าขายดี ก็ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนออกไปในวิธีที่ผมแนะนำนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ